สวัสดีครับผม อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถใหม่รถเก่ารถวินเทจคลาสสิกรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ทุกประเภททุกรุ่นครับผม รุ่นประจำเราอีกแล้วนะครับ กับเจ้า สายสกูตเตอร์ อันนี้เป็น New VESPA SPRINT นะครับ 125 ปี 2020 รถสวยๆ คันนี้ รถ รู้ประวัติรถผมเองดีกว่า คันนี้คือรถผมเองเลย ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เอามาแบ่งของแต่งเต็มคัน เดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันเลย สีมีริ้วรอยบ้างครับ นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้น่าเกลียดครับ โดยรวมรถยังสวยของแต่งหลักหมื่นครับ คันนี้ ตัวนี้เป็น i7 ABS ด้วยนะครับ ทรงสวยๆครับ สีขาว สวยๆเลย เดี๋ยวไล่ของแต่ง คร่าวๆให้ฟังแล้วกันครับ คันนี้รถเครื่องดีครับ เครื่องเดิมข้างเดิม นี่ครับ ของแต่งก็มีชิวหน้าแต่งครับ ชิวหน้าเบิกมาใส่นะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับตะแกรงหลังพนะตะแกรงหลังพับของแต่งนะครับ กันล้มข้างซ้ายขวาเนี่ยครับ ของแต่งครับ เบิกมาใหม่ แล้วก็นี่ครับสวยๆเลย ไฟท้ายหัวใจครับเดี๋ยวมาดูไฟท้าย เวลา เบรกเวลาอะไรเงี้ยไฟมันก็จะขึ้นนะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายหัวใจครับ นี่ครับ ไฟสวยๆเลย คันนี้ไมล์น้อยนะ ไมล์แค่ 9,000 กว่าโลเองครับ ไมล์ 9,500 กว่าโล 9,600ตีไป 9,600 เครื่องดีแน่นอนครับ รถผู้หญิงใช้นะคันนี้ เดี๋ยว นี่ครับ สตาร์ทเดินเบานิ่งๆ เดิมๆครับ เดิมทั้งคัน เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ ศูนย์ดีศูนย์ตรงขับปกตินะครับ รถสภาพโดยรวมยังใหม่อยู่ครับ นี่ครับเอาขาตั้งเดี่ยวลงก็เครื่องดับ ระบบเซ็นเซอร์เดิมครับ กุญแจมี2ดอกครบครับ มี ใบคู่มือรถ ใบสมุดรถ มีอุปกรณ์อยู่ครบเลยครับ เพราะว่าคันนี้รู้ประวัติจริงๆ จริงๆที่แรกคันนี้เป็นรถเพื่อนผมก่อนที่จะมาเป็นเพื่อนก่อนที่จะมาเป็นของผม โอเคครับผมฝากไว้พิจารณา1คันครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ กี่นาที